โอเคนะครับ ผมโหลด Five Nights World Mobile Part นะครับพอดเออ ซึ่งเป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับ ผมโหลดมาจากช่องนี้นะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดอาเพียน เออ ผมโหลดมาจากช่องนี้ ผมโหลดมาจากช่องนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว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  ตอนนี้ผมเป็นหวัดนะครับ ใช่ ตอนนี้ผมเป็นหวัด ช่องนี้เลย ช่องเมด เมดหรือเมน เมดนะครับ นี่ เขาจะมีลิงก์ไว้ตรงนี้อยู่ในคำอธิบายครับ เนี่ย เขามีคำอธิบายอยู่ อ่ะ โอเค ไปเริ่มกัน เลยอ๋อเนี่ย เข้ามาได้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปสแกนไวรัสก่อน ที่ผมจะไปเล่นเกมนั้น สแกนแป๊บ สแกนไวรัส เดี๋ยวอาจจะมีเออไวรัสเข้ามาก็ได้ แล้วผมขยะ โอเคเซฟว่า เออ คำเตือนคลิปนี้อาจ อาจมี jump scare หรือ เสียงดังของเกมนะครับ ใครที่กลัว กลัว เกมผีตัวนี้ โอเค ไปเริ่ม จะน่ากลัวไหมเนี่ย อ่านไม่ออก Made of all the up on you and you are being the get down to hell อ๋อ เขาบอกว่า เขานั้นไม่ได้อยู่คนเดียว แต่เขานั้น ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้อยู่คนมันอยู่คนเดียวแล้วมันหิวเว้ยเพราะมันไม่ได้กินเอออะไรมานานมันจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้ามัน มันจะโจมตีพวกเราแล้วมีต้องเอาชีวิตเราให้ครบ หกโมงโอ้ โอ้ลำบาก โอเค เห็นไหมโอ้ยตกใจ โอเค เสียงเราเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมตัวนี้มันลืมตา ตัวไม่ไม่ เดี๋ยวแป๊บ โอ้ฟ็อกซี่ โอ้ ซีบีตัวหาย เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเคประตู เฮ้ยน่ากลัว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยว ขยับ เฮ้ยน่ากลัว สกิป เฮ้ยน่ากลัว ตกใจหมดเลย มันจะเดี๋ยวนะทำไมตรงนี้มันมืด เดี๋ยวนะเดี๋ยว โอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้ ไอ้บันนี่กับไอ้ชิคเก้นไอ้ไก่ เดี๋ยวกูจับมันไป เดี๋ยวเดี๋ยว ดิ ว้าย ตามมันหลอนเหลือเกินเอาหอย อ้า คลิปนี้ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับคุณ